ฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้น ป่วนสภาหรือคนบ้าทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์สองทุ่มตรงก่อติดทุกประเด็นร้อน วันเสาร์นี้พบกับจิรายุห่วงทรัพย์ และสมคิดเชื้อคง จับตาสมเกียรติและหยุ่นยึดไทย พี บี เอส หวังเป็นที่มั่นตั้งป้อมล้มรัฐบาลโดยก่อนหน้านี้ก็เคยยึดสถานีโทรทัศน์ไอทีวีในยุคสมัยการปฏิวัติรัฐประหารเอาสื่อโทรทัศน์มาหาผลประโยชน์ใส่ตัวโดยใช้งบประมาณที่ได้จากภาษีประชาชนมาตามกันต่อว่างานนี้อยากจะรู้นักถ้าไม่มีเงินสนับสนุนจากภาษีประชาชนแล้วจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร เดินหน้าให้สุดซอยกับพรบนิรโทษกรรมฉบับวรชัยเหมะและพรบปรองดองของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงงานนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้าหวังให้คนไทยรักกันโดยพรบทั้งสองฉบับนี้มีความสำคัญและสอดคล้องกันมากน้อยขนาดไหนวันนี้สสสมคิดเชื้อคงขออาสาเป็นผู้อธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เข้าใจกันเสียที ทุกประเด็นฮอตพร้อมเจาะก่อติดวันนี้กับดับเครื่องชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการดับเครื่องชนเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปและสวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุ เอฟ เอ็ม ทั่วประเทศไทยครับที่ลิงก์สัญญาณไปยังภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและก็ภาคใต้ครับรวมทั้งท่านผู้ชมที่ชมทางเว็บไซต์แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่ลิงก์สัญญาณกันไปหลากหลายเนี่ยนะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถชมรายการดับเครื่องชนย้อนหลังได้ด้วยวิธีการง่ายๆถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองนะครับก็คือคลิกเข้าไปครับที่เว็บไซต์ที่เราเรียกกันว่า YouTube เนี่ยนะฮะคีย์คำว่าดับเครื่องชนท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามชมเทปย้อนหลังทุกตอนตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาได้เลยนะครับอยากจะชมตอนไหนก็คลิกคำว่าดับเครื่องชนเข้าไปครับอาจจะเจอเพลงพี่หนุ่ยไมโครบ้างเพราะว่าเพลงดับเครื่องชนเรื่องเดียวกันเนี่ยนะแต่ว่าก็ดูเรื่องของการเมืองเป็นหลักครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นควันหลงของฝ่ายค้านครับที่ยังรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องค้านอยู่ล่ำไปเนี่ยนะประเด็นที่น่าสนใจก็คือการจัดทำงบประมาณเนี่ยเปรียบเสมือนการวางแผนในชีวิตครอบครัวของท่านผู้ชมครับเช่น ครอบครัวท่านผู้ชมมีอยู่ห้าท่านปีนี้ท่านอยากจะวางแผนบอกว่าอยากจะไปเที่ยวชายทะเลหรือว่าอยากจะไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาเนี่ยแน่นอนครับความคิดมันเกิดได้ แต่ว่างบประมาณหรือว่าเงินที่จะใช้ในการเดินทางนั้นท่านต้องวางแผนชีวิตเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการที่ผมอยากจะบอกท่านครับประเทศก็เหมือนกับครอบครัวเนี่ยนะเราสามารถที่จะวางงบประมาณรายจ่ายครับว่าปีนี้เราจะจ่ายอะไรบ้าง และเราจะหารายได้จากอะไรบ้างถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็หมายความว่ามีเงินเดือนเข้ามาเนี่ยนะครับและท่านจะใช้จ่ายอย่างไรและถ้าเป็นบุคคลธรรมดาอีกถ้าเกิดท่านบอกว่าอยากจะใช้เงินเกินตัวขึ้นมาปีนี้เพราะมองแล้วว่าเงินเดือนจะขึ้นร้านกาแฟที่กำลังจะเปิดนั้นกำลังจะขายดีท่านก็อาจจะไปซื้อรถยนต์ท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะไปเที่ยวแค่ฮ่องกงน้อยไปไปเที่ยวไกลถึงแคลิฟอร์เนียไปเที่ยวไกลถึงบรัสเซลส์ที่เบลเยียมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นการวางแผนชีวิตเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เช่นเดียวกันครับการวางงบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะมันมีทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายในการลงทุน อธิบายง่ายๆอีกนิดเดียวครับรายจ่ายประจำก็คือเงินเดือน ข้าราชการทั้งประเทศเนี่ยนะมีเงินเดือนประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับงบประมาณปีนี้ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านบาทก็หมายความว่านอกจากงบประจำที่จ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะ มีส่วนต่างอยู่ประมาณ สี่แสนล้านบาทก็หมายความว่าเป็นการลงทุน สี่แสนล้านบาทในประเทศนี้ในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคทางด้านบุคลากรมนุษย์และก็ความคิดปัญญาอะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นอะไรแต่ที่ฝ่ายค้านพยายามจะอธิบายและก็โจมตีในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะงบลงทุนตามพระราชบัญญัติโครงการไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะเป็นการพัฒนาประเทศครับเปรียบเสมือนท่านผู้ชมเนี่ยกำลังวางแผนชีวิตครับว่าฉันอยู่ทาวน์เฮาส์มานานนับสิบปีฉันอยากจะมีบ้านเดี่ยวสักหลังหนึ่ง วิธีการง่ายๆครับคือขายทุกอย่างแล้วก็ไปซื้อบ้านเดี่ยวแต่ถ้าเงินไม่พอทำยังไงล่ะครับนั่นก็คือการกู้ธนาคาร กู้ธนาคารสิบปียี่สิบปีสามสิบปีก็สุดแท้แล้วแต่นะฮะนี่คือการกู้ธนาคารแบบระดับบุคคลนะฮะท่านยังกู้กัน ยี่สิบสามสิบ ปีแต่ว่าการพัฒนาประเทศถ้าไม่คิดจะลงทุนอะไรเลยเนี่ยนะครับตึกรามบ้านช่องมันก็จะเก่าลง ถนนหนทางมันก็จะผุพังลงรถไฟฟ้าที่วิ่งอยู่มันก็จะพังเสียหายกันไปตามกาลเวลาครับเพราะฉะนั้นแยกกันให้ออกนะฮะการลงทุนกับงบประมาณประจำปีกับการลงทุนงบประมาณของประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยเนี่ยนะท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับเพื่อนบ้านของเราประเทศที่สองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สิบประเทศครับ กำลังจะประกาศตัวเองเป็นประเทศพัฒนาแล้ว บ้านเรานี่ยังดีนะฮะผมตั้งแต่โตขึ้นมาเรียนป หนึ่ง มาเนี่ยฮะได้ยินว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนามา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว วันนี้ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะกลายเป็นประเทศพัฒนาประเทศที่ผมว่านี้นะครับอันดับหนึ่งที่ประกาศไปก่อนหน้านี้หลายปีครับเอาละเขาเป็นประเทศเล็กๆนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์แต่ประเทศไทย ใหญ่ไพศาลพอสมควรครับและประเทศรองลงมาที่กำลังจะประกาศในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ก็คือประเทศมาเลเซียท่านผู้ชมครับ ผมไปมาเลเซียเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับบอกได้เลยครับว่ากัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะฮะหรือแม้กระแต่กระทั่งรัฐเคดาที่ออกตรงด่านสะเดาที่จังหวัดสงขลาเข้าไปเนี่ยนะฮะ บ้านนอกบ้านนอก เจริญสู้เมืองไทยไม่ได้ครับ แต่ผ่านมา ยี่สิบ ปีครับการเมืองเขานิ่งมีการบริหารราชการแผ่นดินมีการวางแผนมาเลเซียนี่กู้เงินไม่ไม่เบาเลยนะท่านผู้ชมครับกู้เป็นว่าเล่นแต่ก็ได้ชดเชยเงินต่างๆในระบบของประเทศไปครับเพื่อเป็นการพัฒนาวันนี้ถ้าเกิดท่านขับรถยนต์จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่มาเลเซียเนี่ยนะผมขับมาแล้วสามครั้งเห็นการเปลี่ยนแปลงในรอบสิบปีที่ผ่านมาครับออกจากด่านสะเดาครับขับรถผ่านเข้ารัฐเคด้าในถนนมอเตอร์เวย์อย่างดีเลยนะทางเรียบกริบไปจนถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ศูนย์ราชการของเขาที่นครปุตตาจายาครับใหญ่โตมโหระทึกถือว่าเป็นบรรยากาศของความตื่นเต้นในฐานะที่เราเคยอิจฉาเขาครับและวันนี้ก็ต้องอิจฉาต่อไปครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าท่านผู้ชมใจเย็นๆครับไม่ว่าท่านจะชอบพรรคเพื่อไทยจะชอบนายกทักษิณหรือไม่ชอบนายกยิ่งลักษณ์ก็แล้วแต่เนี่ยนะ ท่านมีเหตุมีผลของท่านครับแต่ว่าการพัฒนาประเทศต้องก้าวเดินไปข้างหน้าเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นผมสรุปง่ายๆครับว่านับจากนี้และถอยหลังไปปีที่แล้วและ forward หรือว่ามองข้ามไปอีก สองถึงสาม ปีนั้นประเทศไทยกำลังถูกพัฒนาอย่างเร่งรีบเพื่อชดเชยช่วงที่หายไปหลังการปฏิวัติรัฐประหารครับวันนี้ประเด็นหลากหลายนะเรื่องของอำนาจเผด็จการก็ยังแทรกซึมอยู่กับองค์กรต่างๆมากมายครับหลายท่านถามครับว่าไทย พี บี เอส หรือว่าทีวีไทยโทรทัศน์สาธารณะอะไรเนี่ยนะครับปีหนึ่งรัฐบาลต้องเอาเงินประชาชนของท่านผู้ชมเนี่ยนะจ่ายกันปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาททำรายการโทรทัศน์ทุกวันนี้แบบไม่มีโฆษณาดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เรตติ้งดีหรือไม่ก็ไม่รู้การบริหารจัดการข้างในเป็นอย่างไร และคนเหล่านี้กำลังจะกลับเข้าไปอยู่ในองค์กรนี้อีกแล้วเราจะติดตามกันในช่วงหน้าครับเรื่องของไทย พี บี เอส หรือว่าทีวีสาธารณะที่ถูกยึดอำนาจจาก ไอ ที วี ไปเป็น ที ไอ ที วี และก็สลายออกมาเป็นไทย พี บี เอส ช่วงหน้าดับเครื่องชนครับ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อวานนี้ฟังท่านนายกรัฐมนตรี สองวันเต็มๆนะครับวันแรกแล้วก็เมื่อวานเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าท่านกำลังจะเป็นผู้นำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญ ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะให้แซงทันมาเลเซียที่เขากำลังจะประกาศเป็นประเทศพัฒนาแล้ว อายมาตลอดครับตั้งแต่เกิดมาเรียนป หนึ่ง มาเนี่ยเวลาครูถามครูก็บอกว่าเวลาผมถามครูครูก็บอกว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อวานนี้ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ท่านได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็อภิปรายไว้บอกว่างบห้าเจ็ดเนี่ยทำรวยกระจุกจนกระจาย แต่ผมมองกลับกันนะท่านประธานครับ ที่ผมมองกลับกันเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้เนี่ย มันต้องกลายเป็นว่ารวยกระจายจนจิ๊บจิ๊บ เหตุผลอย่างนี้ท่านประธานที่เคารพครับที่บอกว่ารวยกระจายเนี่ยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเวลาทำเนี่ยเขาเรียกว่าคืนให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายการศึกษาพัฒนาสังคม เอส เอ็ม แอล เอส เอ็ม อี ผมลงรายละเอียดเรื่องแรกก่อนท่านผู้ชมท่านประธานครับเรื่องของ กระทรวงศึกษาธิการ หลายท่านอธิบายความครับพยายามจะโจมตีเรื่องรถตู้ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับทั้งคืนเข้า Google แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่รวมทั้งวงการรถยนต์ครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยซื้อคันละสองล้านเนี่ยนะฮะยื่นปปชเอาผิดท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ข้างบนนี้ได้เลยปรากฏว่าผมไปตรวจสอบท่านประธานที่เคารพครับรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยนะราคาที่ท่านบอกว่า เก้าแสนแปดหมื่น เนี่ยนะ มันก็มีครับ แต่ว่าเวลาเขาตั้งงบประมาณขึ้นมาเนี่ยนะเขาตั้งไว้ไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเท่านั้นเองครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่ารถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยนะอย่าง Toyota Commuter นี่ล้านหนึ่งนะท่านประธานครับ Hyundai เอช วัน เนี่ยผู้แทนใช้กันเยอะล้านห้า Volkswagen เนี่ยสามล้านกว่ารถจีนนี่เจ็ดถึงแปดแสนมีรถยนต์นิสสันรถญี่ปุ่น รถอีกหลากหลายประเทศครับแต่ผมถามครับว่าเงื่อนไขการประมูลเนี่ยอยู่ที่ระเบียบสำนักนายกไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรอยู่ที่ว่าใครจะไปเล่นคำโอ้โหพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ตามฝ่ายค้านครับแต่จริงๆข้อเท็จจริงครับก็คือคันละไม่เกินหนึ่งล้านสอง แต่ประเด็นก็คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยซื้อรถยนต์เพื่ออะไร ท่านประธานครับการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยที่มีครูสองสามคนแล้วมันห่างไกลกัน สี่ห้า กิโลเนี่ยนะเด็กและเยาวชนจะได้มีรถตู้ เดินทางไปแสดงละครเดินทางไปดูการศึกษาต่างๆเด็กที่โรงเรียนที่สุราษฎร์ธานีของท่านเชนเทือกสุบรรณของผมเนี่ยนะ บางทีอยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ใช้บริการรถตู้ของโรงเรียนอันนี้สนับสนุนครับงบประมาณเพราะว่าเป็นโรงเรียนหลักในประมาณแปดร้อยกว่าคันท่านประธานครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนควบรวมเนี่ยประมาณร้อยกว่าคัน ที่เหลือเนี่ยอยากจะให้เพิ่มด้วยนะฮะจริงๆซื้อรถบัสท่าทางจะดีกว่านะโรงเรียนหนึ่งสักห้าสิบคน จะได้ขนกันไปทีเดียวราคาก็ไม่แพงครับประกอบในประเทศเยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่น่าตื่นเต้นครับเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการในกรณีเรื่องของรถตู้ นะฮะชัดเจนนะครับซื้อในราคาไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนรถตู้สิบเอ็ดที่นั่งถึงสิบสองที่นั่งท่านประธานครับราคาขนาดนี้นี่ถูกมหาถูกครับ เรื่องต่อมาครับท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องของท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ความไว้เมื่อวานนี้เนี่ยนะ ในเรื่องของงบประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านครับ ประชาชนฟังแล้วงงโอ้โหรัฐบาลมีเงินตั้ง สองจุดสอง ล้านล้านเป็นงบของข้าราชการเนี่ย สองจุดหนึ่ง ล้านชัดเจนครับเป็นงบลงทุนประมาณ สี่แสนล้านแล้วก็พยายามจะโยงครับบอกว่าเงินกู้ในโครงการพัฒนาประเทศไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันกู้ไปเยอะแล้ว ผมถามท่านประธานครับถ้าเกิดท่านประธานอยู่ทาวน์เฮาส์เนี่ยแล้ววันหนึ่งคิดบอกอยากจะอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยมีวิธีการแบบไหนบ้างครับ วิธีการที่หนึ่งก็คือขายทาวน์เฮาส์ แต่เงินมันไม่พอไปซื้อบ้านเดี่ยวไม่ได้หรอกครับทาวน์เฮาส์หลังละหนึ่งล้านบ้านเดี่ยวหลังละห้าล้าน ท่านประธานก็ต้องคิดครับหนึ่งคือกู้ร่วมกับภรรยา